ดร.บิฟ เป็นเวลานานเกินไปแล้วที่เพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ถูกจำกัดด้วยความสามารถในการมองเห็นที่จำกัด ตอนนี้ด้วยสิ่งประดิษฐ์ใหม่ล่าสุดของผม สุนัขจะสามารถมองเห็นสีได้ ใช่ แต่รอย ผมคิดว่าสุนัขมองเห็นสีได้ นั่นคือคุณหมอ ดร.รอยจี บิฟ และภารกิจของผมคือการมอบความสามารถในการมองเห็นสีให้กับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด โอเค แต่ผมค่อนข้างแน่ใจว่าสุนัขมองเห็นสีได้ อะไรนะ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าสุนัขตาบอดสี แต่หลายคน เช่น ดร.บิฟ ผู้ทรงเกียรติของเรา เข้าใจผิดคิดว่าสุนัขมองไม่เห็นสีเลย ในขณะที่อาจจะง่ายกว่าที่จะคิดว่าสุนัขมองเห็นโลกเหมือนรายการโทรทัศน์เก่าๆ แต่ความจริงแล้วมันใกล้เคียงกับที่มนุษย์ประสบกับภาวะตาบอดสี ซึ่งเรียกอย่างถูกต้องว่า ความบกพร่องในการมองเห็นสี ตัวรับที่ทำให้ดวงตาสามารถรับรู้สีได้ เรียกว่าเซลล์รูปกรวย มนุษย์ส่วนใหญ่มีเซลล์รูปกรวย 3 ชนิดในดวงตา ซึ่งโดยประมาณแล้วจะตรงกับสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงินม่วง นี่เรียกว่า ภาวะการมองเห็นสีสามสี ในทำนองเดียวกันกับที่เราผสมสีหลักเพื่อสร้างเฉดสีทั้งหมด การรวมกันของตัวรับสีทั้ง 3 ชนิดนี้ทำให้เรามองเห็นแสงได้หลากหลายสเปกตรัม เมื่อตัวรับสีชนิดใดชนิดหนึ่งทำงานผิดปกติ บุคคลนั้นจะสูญเสียความสามารถในการมองเห็นส่วนนั้นของสเปกตรัมสี เราเรียกภาวะนี้ว่า ภาวะการมองเห็นสีสองสี และผู้ที่มีภาวะนี้ถือว่าตาบอดสี แม้ว่าพวกเขาจะสามารถมองเห็นสีอื่นๆ ส่วนใหญ่ได้ สุนัขก็มีข้อจำกัดที่คล้ายกัน ยกเว้นว่าดวงตาของพวกมันมีเซลล์รูปกรวยเพียงสองชนิดตามธรรมชาติ ซึ่งตรงกับสีน้ำเงินและสีเหลือง ในขณะที่คุณมองเห็นดอกกุหลาบสีแดงสวยงาม สุนัขจะเห็นเพียงดอกไม้สีน้ำตาลเหลือง ในขณะที่หญ้าสีเขียวชอุ่มทั้งหมดดูแห้งเหี่ยวและตายแล้ว ทำให้สงสัยว่าทำไมพวกมันถึงชอบกินหญ้า เห็นไหม งานของผมไม่สูญเปล่า ที่จริงแล้วเสร็จไปแล้ว 2 ใน 3 เพิ่มกรวยชนิดใหม่เข้าไปในระบบการมองเห็นของสุนัขอีกชนิดหนึ่ง แล้วพวกมันก็จะสามารถควบคุมสเปกตรัมทั้งหมดได้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ครับคุณหมอ โอเคครับ